หลับคาขาป๊าป๊าเลยจ้ะ อะไรเนี่ย คนนี้ก็ อะไรลูก พี่หลับแล้วลูก เออ อันนี้ก็ดึงแขนจังเลย นอนที่เบดไง อะไรลูก พี่หลับแล้ว เออ พี่ไทชิทัดดาว ตอนพี่ไทชิก็ว่าน่ารัก พอเอตะยิ่งน่ารักเอ้ยเจ้าก้อนกลม อาบน้ำเสร็จแล้วครับ ผ้าขนหนูผืนนี้มันใส่แล้วน่ารักทุกคนจริงๆเลย ตั้งแต่รุ่นพี่ส่งต่อรุ่นน้อง ชอบรองเท้ามาม่าเหรอลูก ฮะ แล้วจะแอ่นตูดทำไมเดินเป็นเป็ดเลย <laughs> น่าเกลียดดูทำท่าเขา ชอบเหรอ ชอบรองเท้ามาม่าเหรอ ใส่แล้วส้นสูงขึ้นมา10 เซนเลยนะน่ะ ช่วยมาม่าพับผ้าแล้วมา หรือของเล่นเละเทะไปหมดเลย ช่วยกันเก็บบ้านดีกว่ามาเร็วมา <laughs> จ้องพี่ใหญ่เลย เก็บข้อมูลเหรอลูกไอตะ ไอจ้าจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆสีชาไปหาไอติมตามช่องน้องแนนครอบครัวคามาตะมาได้แล้ว <laughs> น้องบอกว่ารสชาติแย่มาก อย่าได้หาซื้อมาชิม เบาเสียงทีวีก่อน แต่สีชาอยากลอง ไปหาซื้อมา2 Family เพิ่งจะได้มาค่ะ Family แรกไม่มี ไทชิรอกินแล้ว ขนาดไทชิเป็นคนชอบกินไอติมอย่ามาดูนะ ว่าไทชิจะไม่กินไหม กินมาม่าแรงมาก เทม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 วากะยังรอเห มาแล้วไอศครีมวานิลาเคลือบช็อกโกแลตและมาม่าค่ะ ไทชิอยากกิน เดี๋ยวดูหน้าไทชิสิ
ของเบบี้สตาร์
ใช่หอมหอมมาม่ามากอะ ดูหน้าไทชิกิน โอ้โห ดูตกลงแย่งมาม่ากินกันหมดเลย โดเดสกะ
อืม
ดูน่ารักอะ โด
อืม
กินเฉพาะเนื้อมาม่าโอเคนะ
อืม ไม่โอเค
ไอติมก็จืดๆ
ที่ไอศครีมก็อร่อย
นี่ไทชิกินได้เว้ยเฮ้ยแปลว่าผ่าน ผ่านระดับหนึ่งไทชิกินได้ สีชาก็กินได้นะสีชาจิตลิ้นจระเข้แน่เลยกินได้อ่ะสรุปก็แย่งกันกิน อืม ไทชิอร่อยแฮะ กินไปกินมาเพลินดีนะ มันก็คล้ายๆแบบเหมือนอัลมอนด์เค็มๆนะ รสชาติมาม่าชัดมาก
京都
อืม กินไปกินมาเพลินดีเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับปีชาไม่ถึงกับแย่ปีชากินง่าย โอเคใครอยากกินไอติมรสชาติแปลกๆก็ แนะนำนะคะ ลองดู ตัวนี้ เดี๋ยวมาชิมชารสนี้ดีกว่า ชอบกินพีชค่ะ มาป๊าป๊า เปิดให้หน่อย ไทชิรอกิน
อยากกิน
อยากกินแย่แล้วไทชิ รอก่อนลูก ไอโดโซ อร่อยปะ
พีชที อร่อย
อืม อ่ะไทชิ หอมพีชมากค่ะ ชาแบบชาพีชจริงๆแบบ หอมกลิ่นพีชสดเลยอะ หวานหวาน แต่ว่าไม่ใส่น้ำแข็งน่าจะอร่อยกว่า เดี๋ยวกินแบบไม่ใส่น้ำแข็งดีกว่า จะจัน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 จะจันจันจันจะจัน เออ ผีป๊อกกี้ ผีป๊อกกี้ ในผีป๊อกกี้ ว้า ไอชิ ฮะ ผีป๊อกกี้ ฮะ ผีแพมเพิร์สไม่พอผีป๊อกกี้ด้วย ดูมือ ฮะ เอ้ย กินยังไงทำไมมันเกิดขนาดนี้ ดีนะยังไม่ใส่เสื้อให้ ตอนนี้นะคะสิชาพาเจ้าเอตะมาหาหมอนะคะ ก็คือ บอกเขาว่าเอตะมีน้ำมูกค่ะ เขาก็เลยให้เข้ามานั่งรอในรถค่ะ เป็นรถของทางโรงพยาบาลนะคะ แบบนี้ ก็คือแยกไม่ให้เข้าไปข้างในโรงพยาบาลค่ะ ก็คือเขาก็ป้องกันโคโรนาด้วยเนาะ พอมีเด็กไม่สบาย เขาก็จะแยกไม่ให้เข้าไปในโรงพยาบาลค่ะ เขาแยกให้มานั่งรอในรถค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะตามคุณหมอแล้วก็เข้าไปห้องตรวจที่อยู่ด้านนอกค่ะ อันนี้ ห้องเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นห้องตรวจแยกนะคะสำหรับคนที่มีไข้ค่ะ ไม่ว่าจะคุณแม่คุณพ่อที่พามาหรือว่าลูก ก็คือถ้าใครมีไข้ก็จะแยกตรวจอยู่ที่นี่ไม่ให้เข้าไปข้างในโรงพยาบาลค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ซักประวัติเบื้องต้นไปแล้ว เดี๋ยวก็รอคุณหมอมาแล้วก็ย้ายไปตรวจห้องนู้นค่ะ อยู่ดีก็มีน้ำมูกคนเนี้ย ดูสิน้ำมูกไหล พี่ไทชิค่ะ รื้อของเล่นออกจากลังไม่พอนะคะ ผลงานใหม่ค่ะ เพนทีวีค่ะ ดู เอาสีชอล์กมาเพ้นทีวีเล่นแล้ว สุดยอดศิลปินเอกค่ะ รื้อได้ก็เก็บเป็นอาริกาโต โอ้วันนี้นึกยังไงเนี่ยมาเก็บของเล่น เอาไม่ลงกล่อง อาริกาโต อู้อาริกาโต โจซึ โอ้โห เก่งจังเลย ว้าว โอ้ทำดีทำดีต้องชมอาริกาโต เก่งจังเลย อู้โจซึว้าวดีมากลูกดีมากดีมาก โอ้ดีมากดีมาก ผลงานไทชิค่ะ เอากระป๋องออฟรีมาต่อเป็น tower ค่ะ เอาฟรีคือเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์แต่รสชาติเหมือนเบียร์ค่ะ ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเนี่ย รักกันแล้วใช่ไหม ฮะ มานอนซบน้องโถเนอะเอตันนะ พี่มานอนซบ โอ้โหอาริกาโตะลูก อืม อ่าฮะอาริกาโตะอ่าอ๋อ อืมป้อน กินน้ำแดงมาปากแดงไปเลยไหนป้อนป๊าป๊ามั่งเลย ไหนป้อนป๊าป๊ามั่งเลยให้เทะ ปากแดงแป๊ดเลย กินน้ำแดงปากแดงเลยที